ถ่านไบโอชาที่ราคาสูงเพราะอะไรครับ เพราะคุณภาพเขาดีไง เห็นไหมครับ ของที่ทำง่ายนะครับ แต่ได้คุณภาพถ่านดี มีอยู่จริงครับในโลกนี้และเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่มีมานานแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเตาทรงนี้นะครับ เหตุผลที่เป็นเตาทรงนี้เพราะอะไรครับนี่ครับเตาทรงกลวยแบบนี้เพราะอะไร เหตุผลเพราะว่านะครับ มันสามารถให้อุณหภูมิได้มากกว่าเตาทรงอื่นๆครับนะครับ เพื่อนๆ นี่คือสิ่งสำคัญครับที่หลายคนถามผมว่า แล้วทำไมต้องเป็นทรงนี้ล่ะทรงนั้นทรงนี้ได้ไหมเอาถังน้ำมันสองร้อยลิตรตัดครึ่งได้ไหมแล้วเอามาเผาได้หมดแหละครับ เผายังไงก็ได้นะครับอย่าให้มันเป็นขี้เถ้านะครับ ก็ได้ถ่าน แต่คุณภาพถ่านแตกต่างกันแน่นอนครับเพื่อนๆ ไม่เหมือนกันครับ คุณภาพถ่านไม่เหมือนกันนะครับ และนี่คือเหตุผลครับที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เผาด้วยถังหนึ่งร้อยลิตรแล้วครับ เพราะว่าผมใช้เตาที่บ้านก็จะมีเตาแบบหลุมนะครับ สี่ห้าหลุมทั่วนะรอบสวนเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเอาไว้เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ อันนี้เอาไว้เป็นกองโจรนะครับ อ่านะครับ ส่วนเตาหลุมเนี่ยเอาไว้เป็นอ่ากองตั้งรับ อ่านะครับ อันนี้ก็คือมีความหลากหลาย เราสามารถที่จะทำได้หลากหลายมากนะครับเพื่อน